เทคนิคกันได้ส่วนลดเพิ่มก่อนออกจากโรงพยาบาลค่ะ อย่างแรกเลยนะคะสำคัญมากๆ เราจะต้องดูบิลที่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราใช้หรือไม่ได้ใช้บางอย่างโรงพยาบาลให้มามากเกินความจำเป็น เราตัดออกได้ หรือบางอย่างราคาแพงมากกว่าท้องตลาดทั่วไป เราปรึกษากับคุณพยาบาลได้ ขอคำชี้แจงกับเขาได้นะคะ อย่างเช่น เคสนี้นะคะ ก็คือเขาให้ถุงมือมาแบบเยอะมากเกินความจำเป็นจนต้องเอากลับบ้าน แล้วเราไม่อยากได้กลับบ้านเราจะไปทำไม เราบอกคุณพยาบาลค่ะว่า เราไม่ต้องการถุงมือทำเรื่องคืนถุงมือให้เราด้วย และส่วนเรื่องของแพมเพิร์สนะคะ คือเคสเนี้ย เนื่องจากว่าจะต้องใช้แพมเพิร์สเนาะแล้วก็ราคาแพมเพิร์สคือสูงกว่าท้องตลาดประมาณแบบหลายเท่าอะค่ะ หลายเท่าตัว ใหม่ก็บอกว่าคุณพยาบาลคะ อันนี้ราคาแพมเพิร์สใหม่ไม่โอเคนะคะ ใหม่ขอให้ช่วยพิจารณาขอส่วนลดด้วย เราปรึกษากับพยาบาลคุยกับพยาบาลได้นะคะ แล้วค่าใช้จ่ายค่ะทั้งหมดจากที่จะต้องเป็นตัวเลข 32,000 พอคุยทุกอย่างแล้วอะค่ะ เหลือ 29,000 เราก็ประหยัดไปได้หลายพันนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ใหม่จะพามาดูเนาะว่าตรงเอกสารนะคะ ก่อนและหลัง ตรงเนี้ยเราประหยัดอะไรไปได้บ้างอีกทีนึงนะคะ เมื่อตะกี้ที่บอกไปค่ะ ถุงมือให้มาเยอะเกิน 24 คู่เหลือกลับบ้าน เราไม่เอากลับบ้านค่ะ เราทำเรื่องคืนนะคะ พอคืนเสร็จ ก็คือใช้ไปจริงๆแค่ 17 คู่ ก็จะได้ ส่วนลดกลับมานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นในส่วนของแพมเพิร์สที่ราคาแบบโอเวอร์มากๆ ชิ้นละ 125 บาทนะคะจำนวนคูณ 13 แล้วก็เป็น 1,600 กว่าบาท เราไม่โอเค เราก็ปรึกษากับทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็น ชิ้นละ 65 บาท 13 ชิ้นนะคะ เท่านี้ค่ะ การอ่านบิลให้ละเอียด จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่ะ ก็ ขอให้ ทุกคน นำวิธีการนี้ไปใช้นะคะ จะได้ช่วยกัน ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ และสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าลืมขอส่วนลดค่าห้องและค่ายาอีก 10% ทุกครั้งด้วยนะคะ โชคดีค่ะ